สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวิบ้านทิดหวยฮักกาฬสินธุ์ Channel นะครับ มื้อนี้จะพาผู้ใหญ่บ้านทิดหวยนะครับจะพา ลูกบ้านมาชมแนวทางหวยลาวนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ สูตร2นะครับ ก่อนอื่น ปราดโซ่โปรดทราบนะครับ ดูเพื่อ ความบันเทิงนะครับบอสนุให้ทุกท่านเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ แนวทาง หวยลาวเด้อ หวยลาวพัฒนาครับ ชัดบ่เนาะพี่น้อง โอ้ กล้องไหม ว่าชัดบ่พี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ วันจันทร์21นะครับเนาะ เดือน6หรือมิถุนา64เด้อพี่น้อง ลาวพัฒนานะครับ เด่นนะครับ935 3ตัว3ตัวหรือ3ตัวเด้อพี่น้อง9 3 5 3ตัวนี้นะครับพี่น้องเด้อ ที่มาให้หลายก็แล้วแต่ ผู้ใดมัก ตัวใดก็จับเอาเด้อครับ3ตัวนี้ ผมให้มา1 2 3 4 5 5ชุดครับ เดี๋ยวผมมาเจาะให้นะครับเด้อ เด่น9 90 91 93 95 98 30 32 34 35 39ครับ50 51 53 57 52ครับ ชุดล่อง7ครับ70 73 75 79ครับ กันเบิ้ล อย่าลืมนะครับเบิ้ล ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้นะครับ ผมมัก 99 33ครับ กับ55เดี๋ยวผมมา ว่าผมชอบตัวใดเด้อ เพื่อพี่น้อง ชุด3ตัว6ตัว1 2 3 4 5 5ชุดนี้ ผมมักอยู่แล้วครับตัวนี้935แล้วก็635นี่ สำหรับส่วนตัวนะครับพยาบาลมัก9นี่ ผมเจาะมาให้ผมมัก90 93ครับ แล้ว95 3ผมมัก35กับ32 5เด่น5ผมมัก53ครับ กับมัก52ส่วนเด่น7บ่ ผมมัก73กับ75ครับ เลขเบิ้ลนี่ครับผมก็มักอยู่ ทั้ง9 99 33 55ครับ ชัดบ่ครับก่อนจากลาไปเด้อผมขอ แป๊บหนึ่งนะครับแนวทางหวย <coughs> หวยลาวพัฒนานะครับวันที่11วันจันทร์ที่11มิถุนายนนะครับ64นะครับ เด่นเก้ากับ3กับ5นะครับผมก็3ตัวผมจะมาให้5ชุดนะครับ ผมเอาที่ผมเอาเร็วๆนะครับเดี๋ยวมันเสียเวลามัน93 935 635 035ครับที่มัก ที่วงเล็บนะครับ90 93 95 32 35ครับ53 52ครับ73 75ครับ99 33 55ครับที่ปัจจุบันมัก ความหักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับเด้อขอให้ทุกท่านโชคดี ปราศจากโควิด-19โรคภัยอันตรายแล้วขอทุกคนมี กินมีใส่กันครับขอบคุณครับ